ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ 10 โมงเช้าเนาะค่ะเนาะวันที่ 4 เดือนมกรา พามาให้อาหารไก่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ให้อาหารไก่คือเก่า มื้อนี้ ไก่ยังบ่ทันได้ปล่อย ไปเบิ่ง เขาสิออกไข่ให้จักหน่วยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ใบนี่มันตอดกินไก่หมดแล้วมันเป็นใบดอกไม้เด้อค่ะเด้อนี่ นี่มันหนาวหนาวมานี่มันก็ใบก็เหี่ยวแห้งไปจั่งซี้ล่ะสีดำๆน่ะเห็นบ่ค่ะ แต่มันบ่ตายดอก หน้าใบไม้ผลินี่มันก็ แตกมาคือเก่า มื้อนี้ 0 องศา บ้านไก่ก็สิเปิดได้อยู่ดอกถ้า0 องศาหรือ 1 องศาสิมันก็สิเปิดได้อยู่ ต้นไม้ ดอกไม้บ่มีดอก มีแต่ใบ ตอนนั้นไก่มันจิกกินค่ะ นี่เห็นบ่สั่นเบิดนี่เป็นดอกไม้เด้อค่ะเด้อยามมันเป็นดอกงามงามดอกสีม่วงเดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฮัลโหล โอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆเขาอยากออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยอยากออกมาละ อาหารไก่ ทุกมื้อได้มื้อละ นี่ล่ะค่ะมื้อละกะละมังอันนี้ล่ะ ฮัลโหลสวัสดี สวัสดี เบิ่งก่อน ดีใจหลายได้ออกข้างนอก หิวติหื หิวติ <laughs> ไปกินข้างในกันไปลูกไปเข้าไปข้างในเนาะมาพี่มา มาพี่เร็วๆหมูหมดหรือยังไงหมูหวานน่ะตอดกินหมดหรือยัง หื มาเข้ามาเข้ามา ไปอีกไปอีกเห็นบ่เศษอาหารเหลือน้อยลงแล้วน่ะ ตอดกิน เอาหมูบ่ทันได้หมดเด้อค่ะเห็นบ่ หมูบ่ทันได้หมด <laughs> ไปอีกไปอีก อีกอีก ชวบชวบ เห็นบ่ค่ะ เศษอาหาร เศษอาหารในครัวเนี่ยค่ะเขามีหยังเขากันเอามาให้เขาเนาะค่ะเนาะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นเปียกบักแตงไทยบักแคนตาลูปอิหยังจั่งซี้น่ะค่ะก็หั่นเป็นชิ้นน้อยๆเนี่ยหั่นเป็นชิ้นน้อยๆมาให้เขา จิกินจ้ะ ขนมเค้ก เด็กน้อยก็บ่กินบ่มีคนกินเฮ็ดแล้วบ่มีคนกิน ก็เหลือเสียค่ะ เหลือถิ้ม โอ้ยก็เราก็คิดได้เราก็มาเลี้ยงไก่เนาะค่ะเนาะ น่าสิเลี้ยงแต่โดนๆแล้วเบิ่งแหน่ เศษอาหารถิ้ม เศษอาหารมาตั้งมาหลายปีเบิ่งได้เปียง <laughs> อยู่กับไก่อยู่กันบ้านๆนะคะเนาะ อยู่แบบบ้านๆมีความสุข กับสวนผักกับไก่ เห็นบ่ หมากอันมันฝรั่งสิมันก็มักเด้ เอาลูกเอาลองกินมึงดิกินบ่ ใบผักจั่งซี้นานปลูกผักนี่ผักบ่อึดนะคะโยนให้เขากินได้เลยนะ ปีที่แล้วนะแกจันเอาถิ่ม มาซื่อนี่ล่ะ บ่คิดบ่ออกเนาะค่ะเนาะคิดบ่ออกบ่ได้คิดว่าเจ้าของสิเลี้ยงไก่ พอคิดว่าสิเลี้ยงไก่เบิ่งใน YouTube ล่ะ เบิ่งไก่ไข่ไก่หยังเบิ่งเล่นเบิ่งหัวไปเนาะไปเห็นก็เลยมีความคิดดีๆขึ้นมาปิ๊งขึ้นมาเนาะค่ะเนาะว่าเลี้ยงไก่บ่ต้องเลี้ยงหลายดอก 4-5 ตัวลองเลี้ยงเบิ่งได้กินไข่กำจัดเศษอาหารนำ หั้นดอกก็เลยชวนแฟนไปเอามาเลี้ยงจากเริ่มต้นจาก4ตัวก่อนเนาะค่ะเนาะ4ตัวก่อนที่จริงนะว่าสิไปเอา อันคนละสีกันเด้อค่ะว่าสิไปเอามาสีขาวแหน่สีแบบสีแหน่ตัวหนึ่งสีขาวตัวหนึ่งสีดำตัวหนึ่งจั่งซี้ สีม่นๆแหน่ตัวหนึ่งซี้ความคิดเด้อนะที่เอามาเลี้ยงให้มันเป็นหลากหลายสีเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้มันเป็นหน้าหนาวบัดทีนี้ไปซื้อน่ะเขาบอกว่า มันบ่มีดอกว่าซั้นว่าน่ะมันมีแต่สีนี้ล่ะสีเดียวว่าซั้น สีอื่นบ่มี ก็เลยจำเป็นต้อง ใดๆได้ไปแล้วขี่รถก็ไปตั้งว่าไกลไปซื้อไก่4ตัวเนี่ย ไปไกลเติบอยู่ค่ะ ซั่วสิไปฮอดเขาบอกว่าสีมันบ่มีมีอยู่สีเดียวนี่ล่ะ ก็เลยเอามาก็ดีกว่าบ่ได้นะคะเนาะแต่ว่าก็ เบิ่งแล้ว เจ้าของก็มักนำเนาะค่ะเนาะ ว่าสิไปเอามาอีกใหม่เพิ่มอีกจัก4ตัว 4ตัวคนละสีแต่มันสิมีช่วงหน้า อีกใหม่ เดือนมีนาค่ะ เดือนมีนาหรือเดือนเมษาพู้นล่ะ เขาว่ามันค่อยมี เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปหาซื้อเบิ่ง เอามาเลี้ยงตื่มกัน บัดนี้มันสิเป็นไก่คนละสี แล้วไข่ที่ออกมาเนี่ยค่ะ ก็สิเป็นคนละสีนำ ไข่สิมีสีเขียว สีขาว ว่าสิเอามาเนี่ยนะคะ สีเขียว สีขาว แล้วก็สีออกสีช็อกโกแลตนะ นั่นล่ะ เวลาเขาไข่ออกมาแล้วมันผสมกันกับไข่สีที่เรามีอยู่เนี่ยเนาะ ก็สิงามซั้นดอก เอามาเลี้ยงเบิ่ง เศษอาหารเราก็หลายอยู่แล้วล่ะ เนี่ย <laughs> คิดไว้แล้วค่ะ แต่ต้องเฮ็ดที่ให้เขาก่อน เฮ็ดที่ให้เขาก่อนหลังบ้าน เพราะว่าที่นี่มันเป็นที่ไปปลูกผักเนาะค่ะเนาะ พื้นที่ไว้จะปลูกผักที่บ้าน ในบ้านผัก พอย้ายเขาออกไปก็สิไปเฮ็ด ต้องกั้นรั้วให้เขาดีๆพู้นล่ะ แล้วกันหมาอยู่นี่มันมีหมาป่าเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดเราบ่เฮ็ดดีๆนะ หมาป่ามาลักกินไก่เราหมดค่ะ ลักกิน มันสิฆ่า กัดกินตายหมดซุโตพู้นแหล้ว แล้วชั่วถ้าเราไปเฮ็ดงานเราก็ปล่อยไก่ไว้หลังบ้านบ่ บัดนี้ บ้านที่อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ มันติดกับภูเขา มันเป็นตีนเขา บัดนี้พวกหมาป่า พวกกวาง พวกหยังอิหยังจั่งซี้มันก็ออกมา บางเทื่อน่ะมาย่างเล่นอยู่หลังบ้านนะ แต่กวางบ่เท่าใดดอก แต่ว่าหมาป่านี่ติมันมาฆ่าไก่เราเนาะค่ะเนาะ <laughs> กัดถิ้มไว้ ถิ้มไว้ ถิ้มไว้ แล้วก็ไปจั่งซี้ เราเลิกงานมาเห็นไก่ตายก็สิว้าย เลี้ยงอันใดก็รักอันนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็บ่อยากให้เขาตายล่ะ ได้เลี้ยงเขาแล้วก็สิเฮ็ดให้มัน ให้เขาอยู่ได้เท่าที่เราเฮ็ดได้นั่นล่ะเนาะ น่ารักดี <laughs> บ่รู้เป็นหยังคือมักไก่ เขาเจ้าพากันเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว อันนี้เลี้ยงไก่ <laughs> เฮ้ย อยู่กับไก่กับสวนไป นี่ล่ะค่ะ เบิ่งเปิดเบิ่งไข่เบิ่งมื้อนี้ได้จักหน่วยน้อเนาะ เบิ่งไข่เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ได้จักหน่วย มื้อนี้ 10 โมงเช้าเด้อค่ะเด้อ มาเก็บไข่ไก่ บ่รู้ว่าสิได้จักหน่วย เบิ่งกัน เบิ่งกัน มันสิได้จักหน่วยเนาะค่ะเนาะ แทนแทนแทน ได้จักหน่วยค่ะท่านผู้ชม จักหน่วยคะ พี่น้องคิดว่ามีจักหน่วยคะ ถูกต้องค่ะ 3 หน่วยนี่ สีนี่งามเนาะค่ะเนาะ เบิ่งสีมันออกเข้มดีเนาะ สีนี่งามงาม จังค่ะ สีนี่ก็อีกไม้โทนหนึ่งค่ะ เป็นอีกไม้โทนหนึ่ง เดี๋ยวเอามาใส่กันเบิ่ง นี่เห็นบ่ ก็สิได้ไข่สองสีแค่สองสีนี่ก็งามแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวถ้ามีไข่สีเขียวหรือสีขาวมาปนขึ้นอีกไข่เราก็สิงามน่ากินเข้าไปอีกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิทดลองเลี้ยงคือกันเด้อค่ะเด้อที่ทดลองเลี้ยงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเลี้ยงไปนำกัน เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด เลี้ยงไก่ไข่ไว้3ตัว4ตัวนี่ก็ได้เก็บไข่กินซุมื้อซุมื้อเด้อค่ะเนี่ย เมื่อวานนี่ก็เอาไปทอดแล้วแต่มื้อนี้คือสิเอาเข้าตู้เย็นอะเมื่อวานนี่กินไข่ละ มื้อนี้เอาเข้าตู้เย็น หาลูกหาเต้าอยากก็ค่อยมาทอดเด็กน้อยก็มักกินดีดีทอดไข่ ได้3หน่วยค่ะมื้อนี้ <laughs> เห็นบ่ค่ะได้ไข่3หน่วย มื้อนี้ เอ๊ะ บ่แน่เดะค่ะช่วงบ่ายๆเขาอาจสิมาไข่อีกก็ได้ค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี่เนาะตอนที่มาเก็บไข่ไปนะ จำได้บ่ค่ะอันนี้ก็ได้3ฟองคือกัน แต่ที่นี่ช่วงบ่ายเนาะค่ะเนาะ ช่วงบ่าย ที่มาปิดคอกเขาที่เขามาปิดประตูอีกเที่ยนึงเนาะค่ะเนาะที่เขามาปิดประตูอีกเที่ยนึงไข่ไก่3หน่วยบัดนี้เขาออกให้อีกใหม่ฟองนึงเด้อค่ะมานี่ลูกมานี่มานี่มานี่กินบ่ได้ลูกมานี่มานี่มานี่โอ้ย เขาออกมาอีกใหม่ฟองนึงค่ะเมื่อวานนี่ก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อวานนี่ได้ไข่4ฟองเด้อค่ะเด้อไข่4ฟองบ่แม่น3ฟอง วานนี้ได้ไข่4ฟองมื้อนี้ได้3ฟองเดี๋ยวบ่แน่ช่วงบ่ายนี่เขาก็อาจสิออกมาให้อีกฟองนึง ปกติหน้าหนาวนี่ ไก่เมืองหนาวเขาเจ้าสิบ่ค่อยออกไข่ดอกแต่ว่าไก่4ตัวนี่ ออกไข่มื้อละ3หน่วย4หน่วย ใช้ได้ค่ะใช้ได้ ใช้ได้เลยล่ะ อ๋อคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เบิ่งกันม่วนๆเพลิดเพลินเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็หอกก็ถ่ายวิดีโอหอกก็ เอาลง ลอง ถ่ายเล่นๆเบิ่งนะคะอยู่บ้าน ถ้าผู้ใด อยากเบิ่งชมเพลินๆเนาะค่ะเนาะฝากช่องด้วยนำค่ะเด้อค่ะเด้อช่องMAILY BAN BAN เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ เห็นบ่ไก่มันออกไปละ <laughs> เขาก็สิอยากไปเล่นเลยนะคะเนาะไปละ บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ